จังหวัดสมุทรปราการนะคะ จัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ประจำปี 2564 สืบสานงานประเพณีท้องถิ่นที่ดีงามของจังหวัดค่ะ นายวันชัยคงเกษมนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เปิดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ค่ะ ประจำปี 2564 พร้อมทั้งปล่อยขบวนแห่ผ้าห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ไปรอบตัวเมือง และอัญเชิญผ้าแดงลงเรือค่ะ แห่ไปตามลำน้ำเจ้าพระยา จนถึงอำเภอพระประแดงนะคะ เพื่อให้ชาวอำเภอพระประแดงร่วมอนุโมทนา จากนั้นจึงอัญเชิญผ้าแดงกลับมาทำพิธี ทักษิณาวัตรรอบองค์พระสมุทรเจดีย์ก่อนนำผ้าขึ้นห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ค่ะ แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จังหวัดจึงได้กำหนดจัดงานในส่วนที่เป็นงานประเพณี ส่วนงานสมโภชองค์สมุทรเจดีย์นะคะ จะจัดขึ้นอีกครั้ง หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดพื้นที่สมุทรปราการคลี่คลายแล้วสำหรับพระสมุทรเจดีย์นะคะ เป็นปูชนียสถานที่สำคัญค่ะ และเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการ ที่ชาวจังหวัดสมุทรปราการและชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะ เลื่อมใสศรัทธา เริ่มก่อสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ แต่ก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2371 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สมัยก่อนนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่จะเรียกติดปากกันว่า พระเจดีย์กลางน้ำค่ะ เนื่องจากเดิมนะคะ บริเวณที่ก่อสร้างพระสมุทรเจดีย์ค่ะ เป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบ การจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี กำหนดให้วันแรม 5 ค่ำเดือน 11 ของทุกปีเป็นวันเริ่มงานค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 26 ตุลาคม 2564